เจ็ดเรื่องจริงสุดช็อก คนดังหายตัวลึกลับ ปริศนาที่ยังไม่มีใครไขได้ อันดับที่ เจ็ด จีน สเปลงเลอร์ นักแสดงดาวรุ่งฮอลลีวูดที่หายตัวไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า กระเป๋าถูกพบในสวนสาธารณะ พร้อมจดหมายถึงชายลึกลับชื่อเคิร์ก แต่ตัวเธอกลับไร้ร่องรอยจนถึงทุกวันนี้ อันดับที่ หก ริชี่ เอ็ดเวิร์ดมือกีตาร์วง Manic Street Preacher ที่หายตัวไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า รถถูกพบจอดใกล้สะพาน แต่ไม่มีหลักฐานว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ อันดับที่ ห้า นาตาลี ฮอลโลเวย์ นักเรียนอเมริกันที่หายตัวไปขณะไปฉลองจบการศึกษาที่อารูบาในปี สองพันห้า แม้มีผู้ต้องสงสัย แต่ก็ไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน อันดับที่ สี่ อากาตา คริสตี นักเขียนนิยายสืบสวนชื่อดังที่หายตัวไป สิบเอ็ด วันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก เธอถูกพบตัวที่โรงแรมแต่จำอะไรไม่ได้เลย หรือเธอวางแผนเอง อันดับที่ สาม จิมมี่ ฮอฟฟา ผู้นำสหภาพแรงงานที่ทรงอิทธิพล หายตัวไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า หลังนัดพบปริศนาเชื่อกันว่าเขาถูกลอบสังหารแต่ไม่มีใครพบศพ อันดับที่ สอง เอมิเลีย เอียร์ฮาร์ต นักบินหญิงผู้กล้าหาญหายตัวไปขณะบินรอบโลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด การค้นหาครั้งใหญ่ไม่พบทั้งเธอและเครื่องบิน อันดับที่ หนึ่ง ไมเคิล ร็อกกี้เฟลเลอร์ ทายาทมหาเศรษฐี หายตัวไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ขณะสำรวจปาปัวนิวกินี มีข่าวลือว่าเขาอาจถูกชนเผ่ากินคนจับตัวไป เรื่องไหนทำให้คุณขนลุกที่สุดใน